สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจดูดทรัพย์ อี พี ที่ สิบแปด ซึ่งเป็น อี พี ที่มีความสำคัญสำคัญเพราะอะไรรู้ไหมสำคัญเพราะนี่คือจุดที่เรียกว่าชี้เป็นชี้ตายในเรื่องของการ manifest สิ่งที่ยากสุดของการ manifest เคยอ่าน The Secret ใช่ไหมมันคือการขอเชื่อรับ สิ่งที่ยากสุดไม่ใช่การขอ สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การเชื่อ สิ่งที่ยากสุดคือการรับ รับคืออะไร รับคืออยู่ใน state ที่เหมือนกับมีแล้ว แต่ความยากของมันไม่ได้อยู่กันอยู่ใน state ที่เหมือนมีแล้วครับ แต่มันคือการอยู่ใน state ที่มีแล้วในวันที่ยังไม่มี เอ้า จะทำยังไงอ่ะ คุณอ่านหนังสือ Neville Goddard ซึ่งเป็นกูรูคนหนึ่งของเรื่องของการ manifestation เขาบอกว่า คุณต้องทำเสมือนหนึ่งมีแล้ว แต่ก็ฉันยังไม่มีอ่ะ ดังนั้นใน อี พี นี้จะพูดถึงว่าคุณจะทำวางใจยังไงในวันที่สิ่งที่คุณปรารถนามันยังไม่เข้า วางใจแบบไหนอย่าเร่งให้มันเข้ามา ถ้าคุณวางใจถูก เดี๋ยวเงินจะถูกดึงดูดเข้ามาโดยอัตโนมัติครับ ถ้าพร้อมแล้วพบกับ อี พี สิบแปด ได้เลยครับ ในวันที่ยังไม่มีเงินเข้าครับ มันคือวันที่คลื่นเนี่ยถูกทดสอบ ทดสอบว่าคุณยังสตรองพอที่จะอยู่ได้ไหมครับ คุณยังสตรองพอไหมคลื่นคุณสตรองพอไหมผมจะบอกว่ามันเป็นที่ท้าทายมากนะ วันที่ขายแล้วลูกค้ายังไม่เข้า วันที่ขายแล้วกะว่าราคาขนาดนี้กะว่าลูกค้าต้องเข้ามาขนาดนี้ แล้วมันยังไม่เข้า คุณพร้อมสตรองพอหรือเปล่าครับ วันที่ยอดขายเงียบ วันที่ลูกค้าไม่ตอบ วันที่ยอดนิ่ง คือวันที่ทดสอบความมั่นของสนาม ว่าสนามคุณมั่นใจหรือมั่นคงขนาดไหน มันไม่ใช่วันโชคร้าย แต่วันที่คุณต้องใช้พลังงานภายในครับ คือเราใช้คำว่า inner confirmation ต้องมากกว่า outer confirmation ครับ คือจุด reference อยู่ภายใน ถึงแม้สิ่งที่อยู่ภายนอกยังไม่ปรากฏ แต่ภายในคุณต้องสามารถอยู่แล้วนิ่งได้ ถ้าคุณนิ่งได้ในวันที่ยังไม่มีหลักฐาน แปลว่าคลื่นคุณแน่นพอสนามพลังงานใหม่จะเปิดในแบบที่ลึกกว่าเดิมครับ ทุกวันที่ยังไม่มีรายรับ คุณต้องพูดกับตัวเองว่าวันนี้คลื่นฉันถูกทดสอบ และฉันยังเลือกอยู่ในพลังงานเดิมอยู่ไหม โดยไม่ลดพลัง มัน challenge นะ ไม่กด refresh ไม่จับเวลาไม่เร่งทำแต่ใจยังนิ่งเหมือนเดิมหรือเปล่า จงจำไว้ว่าแม้เงินไม่เข้า ไม่ใช่ไม่มีพลังนะ แต่มันอยู่ในช่วงของการนิ่งในระดับลึก สนามพลังงานใหม่ถึงจะเข้ามาครับ ดังนั้นสนามพลังงานจะผ่านบททดสอบเสมอก่อนที่ทรัพย์จะมา แปลว่ามันจะมีอะไรให้คุณทดสอบก่อน สิ่งที่คุณเจอปัจจุบันเนี่ยที่มันยังไม่เข้าเนี่ยเขาเรียกบททดสอบ คืออย่างนี้ฮะ เอ่อผมต้องอธิบายให้คุณฟังว่าการ manifest เนี่ย การ manifestation มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าระยะเวลา รอผล แปลว่าอะไรครับแปลว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะแต่มันเกิดขึ้นในโลกของพลังงานมันยังไม่ได้เกิดขึ้นมาในโลกของความเป็นจริงระหว่างไอน้ำ น้ำ แล้วก็น้ำแข็ง สามอย่างนี้มันคือสิ่งเดียวกันแต่ ไอน้ำมันยังไม่ควบน้ำยังไม่ควบเอ่อควบแน่นเป็นน้ำน้ำยังไม่ควบแน่นเป็นน้ำแข็งถูกไหมจริงแล้วมันคือสิ่งเดียวกันมันคือมันคือ เอช ทู โอ เหมือนกันถ้าเกิดคุณเรียนวิทยาศาสตร์ดังนั้นปัจจุบันนี้ตรงนี้มีน้ำไหมไม่มีน้ำแต่มีไอน้ำไหมมีไอน้ำแล้วถ้าไอน้ำเนี้ยมันเกิดการ condense ผมเอาแก้วที่สมมุติแก้วนี้มันเย็นมากๆอย่างเงี้ยเอามาวางเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมันก็จะ มันก็จะ condense ถูกไหมหรือว่าห้องนี้ติดแอร์ถ้าเกิดมันลดอุณหภูมิแอร์ลงไปเรื่อยเอาแอร์ออกแล้วเอาเครื่องแบบเครื่องทำความเย็นมากๆจะเกิดอะไรขึ้นเกิดเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้นถูกไหมดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ มันยังไม่ปรากฏไม่ได้แปลว่ามันยังไม่มีแต่มันแค่รอเวลาการควบแน่น มันจะรอยังไงนะต้องใช้เวลารอเมื่อไหร่ใช้เวลารอเท่าที่คุณผ่านการทดสอบครับ คุณผ่านการทดสอบก่อนทรัพย์มาได้ขนาดไหน ถ้าคุณผ่านการทดสอบอย่างฉิวคุณไม่กระเทือนแม้ทรัพย์ยังไม่เข้านั่นแหละครับ ดังนั้นคุณจะต้อง ต้องไม่กระเทือน ผมให้เทคนิคหนึ่งครับคือ good with it and นะครับ good without it ครับ it นะ it มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ครับ ถ้าใจคุณไม่สะเทือนนะเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้ปรากฏก็ได้ไม่ปรากฏก็ได้ถ้าใจคุณแข็งแรงแข็งแกร่งพอคุณจะผ่านบททดสอบนี้มันอยู่ที่ว่าใจคุณนิ่งขนาดไหนในวันที่มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เวลาเจอบททดสอบหยุดหยุดแป๊บนึง นี่คือสิ่งในการทดสอบความนิ่ง ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่แท้จริงเป็นแค่บททดสอบ จำไว้ว่าสนามพลังงานนั้นที่สุดคือสนามพลังงานที่เงียบมา อย่างวางใจถ้าคุณวางใจได้สนามพลังงานคุณนิ่งได้จบครับ วิธีอยู่ในพลังแห่งความมั่นใจ แม้ภายนอกอย่างนิ่งครับ ความมั่นใจที่แท้ไม่ได้เกิดจากยอดที่ขึ้น แต่เกิดจากใจที่เลือกจะไม่เปลี่ยนแปลงแม้ภายนอก อย่างเงียบคือไอตอนยอดขึ้นน่ะทุกคนมันดีดีใจหมดแหละมันก็รู้ว่ามัน manifest ได้แต่วันที่ยอดมันยังไม่ขยับคุณมั่นใจขนาดไหนว่าคุณ manifest ได้คุณแข็งแกร่งขนาดไหนที่คุณตัวนี้เป็นตัวคีย์ จำไว้อย่างนึงนะครับว่าถ้าคุณกระเทือนเมื่อไหร่เกมจบนะ คุณไม่ได้ห่างจากเป้าหมายคุณเป็นระยะเวลาเท่าไหร่คุณไม่ได้ห่างจากเป้าหมายคุณเป็นระยะทางเท่าไหร่แต่คุณห่างจากเป้าหมายคุณเป็น vibration เท่าไหร่ถ้าคุณยังนั่ง question แปลว่า vibration คุณถึงยังยังไม่ถึงถ้าคุณยังนั่งเอ๊ะมันยังเป็นมันยังไม่เข้ามาเลยยังสงสัย vibration ถึงยังยังไม่ถึงนั้นยิ่งความเพียง vibration ที่รู้สึกถึงมากเท่าไหร่นั่นคือเคล็ดลับครับ ทุกเช้าพูดเสมอว่าวันนี้ฉันเลือก พลังที่มั่นใจไม่ใช่เลือกยอดขายดีเพราะ สนามฉันดีอยู่แล้ว ยอดขายจะมาไม่มาไม่เป็นไร good with it and good without it ครับให้รู้สึกเหมือนกับว่าฉันมีแล้วครับ ใจที่มั่นใจจริงเนี่ย ไม่ต้องมีเครื่องพิสูจน์ คนที่นิ่งในว่างว่างในนิ่งจริงคือแม่เหล็กดูดซับมหาศาลครับ การไม่เปลี่ยนใจคือพลังลับของคนที่ดึงดูดความสำเร็จครับ คนที่ดึงดูดได้จริงไม่ใช่คนที่ตั้งใจที่สุด keyword คือนี้นะผมอยากให้ ไม่ใช่คนตั้งใจที่สุดครับแต่คือคนที่ไม่เปลี่ยนใจแม้ทุกอย่างยังไม่โชว์ออกมา คุณมั่นใจได้ไหมคุณคุณยังแสดงความนิ่งของคุณได้ไหม คลื่นที่ดูดต้องการความเสถียร ถ้าเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอันนั้นมันไม่ดูดครับ เขียนเป้าหมายครั้งเดียวไม่ต้องถามซ้ำว่าแน่ใจไหมทุกครั้งที่คุณเริ่มลังเลหายใจลึกและพูดว่าฉันไม่ต้องคิดใหม่เพราะคลื่นเดิมยังทำงานอยู่ครับ การไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆคือการตั้งสนามพลังระยะยาวแล้วพลังจะสะสมจนดึงผลลัพธ์โดยไม่ต้องออกแรงครับ การฝึกวางใจไม่ใช่เพราะผลลัพธ์ดีแต่คือพลังที่ยังนิ่งได้แม้ผลลัพธ์ยังไม่ปรากฏครับ คนทั่วไปเนี่ยยอดเข้า ธรรมดาทุกคนดีใจหมดนั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่แบบทดสอบว่าคุณวางใจได้นิ่งขนาดไหนวางใจได้นิ่งจริงคือนิ่งแม้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสนามพลังคุณยังนิ่งได้อย่างต่อเนื่องครับ เขียนทุกวันว่าวันนี้ฉันวางใจไม่ใช่เพราะมีหลักฐานแต่เพราะคลื่นฉันยังนิ่งและมั่นใจได้อยู่เหมือนเดิมแม้มีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานก็ตาม แม้ manifest ได้หรือ manifest ไม่ได้ก็ตามคลื่นคุณยังแน่นโดยไม่ต้องเปลี่ยนครับการวางใจไม่ต้องขึ้นผลลัพธ์ แต่คือพลังที่ทำให้ผลลัพธ์จะวิ่งมาหาคุณวิ่งมาหาคุณวิ่งมาหาคุณอย่างอัตโนมัติครับ ความเสมอของใจสำคัญกว่าความเร็วของผลครับความสม่ำเสมอของใจคือใจคุณเสถียรนะ หลายคนอยากได้ผลเร็วผมเจอลูกศิษย์หลายคนมากเลยครับเมื่อไหร่จะได้ผลต้องทำกี่เดือนได้ผล แต่ เปลี่ยนพลังทุกวันสนามไม่ต่อเนื่องไง คนที่เราจริงคนที่พลังงานนิ่งและไปในทิศทางเดียวกันครับ เทคนิคคือไม่ต้องเร่งให้ยอดมาแต่รักษาใจให้นิ่ง ทุกคืนเขียนว่าวันนี้ฉันอยู่ในพลังงานเดิมแม้ผลยังไม่มาครับ ความเสมอคือสนามที่หนาแน่นยิ่งพลังสม่ำเสมอ ยิ่งใกล้ผลลัพธ์ที่มั่นคงครับไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ไวที่สุดแต่หลุดง่ายครับ วิธีไม่แกว่งเมื่อต้องรอทำอย่างไรในจังหวะที่คุณต้องรอผลไม่ปรากฏการรอไม่ใช่ปัญหาครับแต่พลังงานแกว่งระหว่างรอต่างหากคือจุดที่ทำให้คลื่นคุณหลุดและทำให้มันไม่เข้ามาครับทำให้มัน มันไม่เข้ามาหรือจะเรียกว่ามันไม่ดูดเงินก็ได้ครับ ถ้าคุณฝึกรอแบบนิ่งได้สนามพลังจะไม่เสียครับ เวลารู้สึกว่าต้องรอให้หยุดคิดว่าเมื่อไหร่ ให้เปลี่ยนจากฉันกำลังเก็บพลังงานสนามพลังงาน ให้เปลี่ยนว่าฉันกำลังเก็บพลังในสนามพลังงานที่แข็งแกร่งขึ้นในระหว่างรอ ทำกิจกรรมเล็กๆระหว่างรอครับเพื่อให้ใจไม่แกว่งเดินหายใจหรืออ่านหนังสือ ที่เป็นบวก ไม่กลัวการรอครับ แปลว่าใจคุณเริ่มมั่นใจไม่แกว่งระหว่างรอแปลว่าสนามเริ่มดึงดูดและสิ่งที่คุณรอจะค่อยๆเข้ามาอย่างเงียบๆครับ ไม่ถามว่าเมื่อไหร่จะมาครับ คำถามนี้ดูธรรมดานะแต่แสดงว่า ใจยังไม่มั่นถ้าคลื่นการรอนะ จะต้านคลื่นการรับโดยอัตโนมัติ ถ้ายังไม่มั่นใจนะ ทุกครั้งที่เผลอถามว่าเมื่อไหร่จะมาให้เปลี่ยนทีนะคำคำนี้อันตรายมากเมื่อไหร่จะมาคำนี้เว้นผมมีลูกศิษย์ผมหลายคนครับ ทำตามนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ ได้เร็วๆทำได้ไหม ดังนั้น คลื่นฉันส่งไปแล้วหน้าที่ของฉันนี่คือวางใจแล้วคลื่นจะ take action หรือทำงานต่อจาก ฝึกพูดว่าไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามาเมื่อไหร่แต่รู้ว่ามาแน่ๆครับ จงจำไว้ว่าคลื่นที่มั่นใจ จะไม่ถามเวลาคนมั่นใจจะไม่ถามเวลาคนถามเวลาคือคนที่มันไม่มั่นใจครับ คลื่นที่มั่นใจอยู่แค่ในพลังงานนั้นเรื่อยๆเดี๋ยวทุกอย่างจะปรากฏเองครับ ดังนั้นวิธีการทำให้ใจไม่ร้อนรน แม้ยังไม่มีหลักฐานทำยังไง ความร้อนรนคือร้อนรนเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่ร้อนรนรู้จักว่าร้อนรนไหมคือคลื่นที่ทำลายสนามดูดซับครับ แสดงว่าคุณไม่ได้ไว้ใจคุณไม่ได้วางใจจริงๆถ้าคุณรู้จักวิธีการรักษาความสงบแม้ยังไม่มีหลักฐานสนามจะเริ่มดึงหลักฐานเข้ามาเองครับ หยุดเช็คผลชั่วคราว และจดเอาไว้ว่าวันนี้ฉันใช้พลังแทนการพยายามควบคุม จำไว้นะ ใจผลักทรัพย์ ตัวคำใจดูดทรัพย์นะคือใจ ที่อยากได้ไวๆ คือใจ ที่อยากควบคุม หลักฐานจะมาหาใจที่นิ่งครับไม่ใช่มาหาใจที่รอความเย็นของ พลังของความเย็นของการรอไม่ใช่ใจร้อนของการรอนะพลังการเย็นของใจคือประตูที่เปิดให้ทรัพย์เข้ามาเองครับ การเปลี่ยนจากการดูที่ผลเป็นการดูที่พลังครับ ถ้าคุณเอาจัดเอาใจไปอยู่ที่ผลตลอดนะคลื่นจะสะดุด แต่ถ้าคุณกลับมาดูที่พลังตัวเองว่าสนามพลังคุณตั้งไว้ไหมผลจะวิ่งเข้ามาเองเมื่อสนามพลังของคุณสม่ำเสมอเพียงพอครับดังนั้นเทคนิคคือ ทุกวันจดไว้ว่าวันนี้ฉันจะส่งพลังงานแบบไหนออกไป เลิกถามว่าจะได้เท่าไหร่แต่ให้ถามว่าพลังงานฉันดีขึ้นแค่ไหนเมื่อเทียบกับเมื่อวาน ใจที่ ใจดูที่พลังครับ ใจที่ควบคุมคลื่นได้ ถ้ามาดูที่พลังนะแต่ใจที่ดูที่ผลคือใจที่ยังขอขอเท่ากับอะไรฮะขอเท่ากับขาด ดังนั้นอย่าเพิ่งไปดูผลลัพธ์ให้ดูโฟกัสที่ตัวพลังเช็คที่ตัวพลังก่อน เปลี่ยนจากการ เปลี่ยนมามองข้างในแทนที่จะมองข้างนอกครับ แบบฝึกหัดคุณจะทำไงถึงสามารถจะตั้ง ตั้งใจ ในสามวิได้โดยที่ไม่ยุ่งกับผลคนส่วนใหญ่ตั้งเป้าแล้วนะแล้วก็พยายามคอยเฝ้าดูเป้า ไม่ได้ครับ นั่นคือคลื่นขาดครับการตั้งพลังแล้วต้องปล่อยครับจะทำให้จักรวาลเริ่มส่งของกลับเข้ามาโดยไม่ต้านครับวิธีการเนี่ย คืออะไรหลับตา และพูดในใจแบบนี้นะครับ ฉันตั้งพลังรับแล้วฉันไม่ขออะไรอีก เบิกตากว้างๆยิ้มกว้างๆแล้วเดินออกจากสนามพลังงานนั้นทันทีห้ามคิดซ้ำฉันตั้งพลังแล้ว ฉันไม่ขออะไรอีกแล้วหันหลังครับ สนามพลังงานจะนิ่งและจะส่งออกไป ความวางใจจริงๆเนี่ยคือตั้งคลื่นแล้วไม่ยื้อครับ นั่นคือสนามพลังงานที่เริ่มถูกส่งกลับมาโดยไม่มีแรงฝืน เราหาความสุขเล็กๆระหว่างรอครับ ถ้าคุณรอด้วยพลังเงียบสนามพลังจะดึงดูดแต่ถ้าคุณรอ ทุกวันหนักขึ้นหนักขึ้นแปลว่าคุณยังผูกกับผลลัพธ์แปลว่ารอไม่ได้ต้องการเร่งเราไม่ต้องการรอ ทุกวัน ที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมองหาสิ่งเล็กๆที่ทำให้คุณยิ้มได้ครับ แสงแดดที่อ่อนชาร้อนๆสักถ้วยหรือเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกยกใจสบายใจ ขณะทำสิ่งนั้นพูดว่าฉันไม่ได้รอนะแต่ฉันกำลังอยู่กับพลังงานลับในตอนนี้พลังงานในการรับซึ่งสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ทำให้คุณสบายใจตัวนี้คือพลังงานในการรับยิ่งสบายใจยิ่งดึงดูด จงจำไว้ว่าความสุขเล็กๆคือพลังเชื่อเงียบครับและมันคือแม่เหล็กที่ทำให้รอครับ พลังของคนที่ ไม่ต้องการเห็นเร็วแต่รู้ว่ามันได้แน่รู้นี่คืออะไรครับคือ no ใช่ไหม รู้แปลว่าไม่ใช่หวังไม่ใช่หวังแต่รู้ว่ามันได้แน่นอนครับ คนที่อยากได้เร็วใจจะแกว่งครับแต่คนที่รู้ว่ามาแน่ๆใจจะนิ่งเหมือนคุณรู้ว่ามาแน่ๆคุณไม่ต้องอะไรมากมาแน่ๆคุณไม่ต้องการเร่งให้ฝนตกเพราะแค่รู้ว่าเดี๋ยวฝนก็จะมาครับ เขียนประโยคนี้ฉันไม่ต้องการเห็นเร็วนะแต่ฉันรู้ว่าสิ่งนั้นมาแน่ๆและทุกครั้งที่ฉันเริ่มลุ้นหายใจ พลังที่มั่นใจไม่ต้องเร่งในเวลาครับจงจำไว้ว่าใจที่ไม่เร่งคือใจที่วางใจในโลกและพลังแบบนี้จะดึงดูดผลลัพธ์ที่มั่นคง และเร็วกว่าครับ จงซื่อสัตย์กับคลื่น ไม่ใช่กับอารมณ์รายวันครับ คืออารมณ์มันเปลี่ยนแปลงได้แต่คลื่นคุณต้องมั่นคงคลื่นต้องคลื่นต้องนิ่งและต้องไม่สะท้านกับสิ่งที่มันปรากฏขึ้นภายนอกครับ ตอนเช้าบอกเลยครับว่าวันนี้ฉันจะเลือกคลื่นอะไรคลื่นนิ่งคลื่นเบาคลื่นมั่นใจหรือคลื่นเปิดรับ เขียนไว้และอ่านซ้ำวันนี้ฉันยังซื่อสัตย์และยึดมั่นกับคลื่นเดิมอยู่หรือเปล่า ความเสถียรของสนาม อยู่ที่ว่าคุณเลือกคลื่น หรือปล่อยให้ อารมณ์หรือสิ่งภายนอกเลือกแทนคุณ ถ้าคุณซื่อสัตย์กับสิ่งที่สิ่งที่เป็นอารมณ์ของคุณมันจะดึงดูดเงินได้ครับ การฝึกใจให้อยู่กับสิ่งที่ฉันกำลังสร้างไม่ใช่สิ่งที่ยังไม่มีคือคุณต้องมีความสุขกับสิ่งที่กำลังสร้างนะอันนี้คือ process ถ้าสิ่งที่ฉันไม่มีนี่คือ lack ถ้าคุณโฟกัสสิ่งยังไม่มีใจจะหดยังไม่เข้าเลยยอดยังไม่เข้าตังยังไม่เข้าแต่คุณโฟกัสกับสิ่งที่ฉันกำลังสร้างใจจะขยายสนามจะเปิดครับ ทุกวันให้ถามตัวเองว่าวันนี้ฉันอยู่กับพลังงานสร้างหรือพลังงานขาด วันนี้ฉันกำลังสร้างไหม สร้างสนามพลังที่มั่นคงสร้างสนามแม่เหล็กสร้างสร้างใจที่นิ่งไหม คนที่อยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดคือคนที่ ดูดสิ่งนั้นเข้ามาอย่างมั่นคงเพราะพลังเขาไม่ผูกกับความขาดแต่ผูกกับการสร้างกำลังเกิดแปลว่าอะไรแปลว่าอยู่ใน process ครับ ซ้อมใจให้เห็นให้ ให้ใจแข็งแรงก่อนที่ผลลัพธ์จะเกิดครับสนามพลังเนี่ยมันต้องมั่นคงหรือแข็งแรงก่อนผลจะมาไม่ใช่หลังผลจะมานะอ้าวก็ดีใจก็ได้อะมั่นใจก็ได้แต่ขอผลมาก่อนได้ไหมล่ะไม่ได้ครับ ถ้าใจ ยังต้องเห็นก่อนถึงจะมั่นคลื่นยังไม่มั่นคงผลจะไม่มาครับต้องมั่นก่อนเห็นครับ พูดในใจทุกวันนะฉันกำลังซ้อมใจให้แข็งเพื่อรับสิ่งใหญ่ที่กำลังมาหาฉัน วันนี้ฉันจะฝึกคลื่นของคนที่มีแล้วแม้ยังไม่เห็นอะไรเลย คนที่เตรียมสนามก่อนผลคือคนที่ได้ผลก่อนคนอื่นครับ จำไว้นะอยากได้ผลเร็วใช่ไหมเตรียมสนามก่อนสิรู้สึกสิว่าได้มาแล้วแม้ผลยังไม่ ถ้าคุณคุณรู้สึกภายในได้นะ ถ้าคุณรู้สึกมั่นคงภายใน ได้ โดย ไม่แคร์ ว่า ข้างนอก จะเกิด หรือไม่เกิด ก็ตามนะ ถ้าคุณอยู่ใน state นี้ได้นะสิ่งที่คุณปรารถนาแม่งมาโคตรเร็ว การเปลี่ยนพลังรอเป็นพลังรักทำยังไงอ่านี่เป็นเคล็ดลับนะ รอคือใจไม่ได้อยู่กับตอนนี้ คลื่นมันจะลอยๆฟุ้งๆไปแต่เปลี่ยน จากฉันกำลังรอ เป็นฉันกำลังรักในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ฉันกำลังรักในกระบวนการวันนี้ยังไม่เห็นหรอกครับแต่ฉันมีความสุขที่จะรักนี่ไม่เห็นหรอกครับแต่ฉันมีความสุขกับการเลือกสินค้าดีๆนี่ไม่เห็นแต่ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า มันจะเพิ่มพลังดูดครับทุกครั้งที่คุณเผลอรู้สึกว่าตัวเองกำลังรออยู่ให้เปลี่ยนเป็นฉันรักสิ่งที่จะทำอยู่ปัจจุบัน และฉันมั่นใจว่าสิ่งนี้มันกำลังดึงดูดเข้ามาครับ เช่นเราจะล้างจานเดินอยู่ก็ได้ขณะที่ฉันไม่ได้รอแต่ฉันกำลังอยู่ในพลังงานของการเปิดรับครับ บางคนก็บอกว่าอยากจะ manifest ให้ได้ให้ให้ไปล้างจาน ตอนล้างจานคุณไม่เครียดไง พอได้ยินคำนี้หลายคนก็เริ่มเครียดนะครับเดี๋ยวฉันต้องล้างจานล้างจานล้างจานเมื่อไหร่จะมาเนี่ยเขาบอกล้างจานจะมานะครับล้างเสร็จไป <laughs> สามบ้านแล้วยังไม่มาทีนะ ไปเอาข้างบ้านมาล้างต่อ <laughs> นะครับไม่ได้นะ ใช้ความสงบเป็นหลักฐานว่าสนามมันเสถียรแล้วครับพลังงานของคนที่พร้อมรับไม่ใช่ยอดไม่ใช่คนตอบแต่คือใจที่สงบโดยไม่ต้องเป็นต้องรู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ หยุดเช็คสิ่งที่อยู่ภายนอกหยุดเช็คยอด วันนี้ฉันสงบแค่ไหนเลิกถาม ให้ถามว่าฉันวันนี้ฉันสงบแค่ไหนเลิกถามว่าฉันจะมียอดเท่าไหร่ ความสงบคือเครื่องวัดว่าคลื่นพร้อมหรือยังครับถ้าคุณยังไม่สงบ ถ้าคุณยังไม่สงบยังไม่มีของครับถ้าคุณสงบโดยไม่จำเป็นต้องรู้ของที่คุณปรารถนามันจะเข้ามาหาคุณทันทีครับ วางใจโดยไม่ต้องรู้ทุกอย่างแค่เชื่อในคลื่นตัวเองก็พอเดี๋ยวนี้ผมเชื่อในคลื่นตัวเองนะแม้มันยังไม่ปรากฏผมเชื่อแล้ว คนที่ต้องรู้ให้หมดก่อนถึงจะจะควบคุมพลังได้พวกนี้คลื่นจะขาดครับแต่การวางใจแท้คือไม่ต้องรู้หมดแต่ฉันมั่นใจ ฝึกพูดว่าฉันไม่รู้ทั้งหมดแต่ฉันรู้คลื่นของฉันก็พอ ทุกครั้งที่สับสน หายใจแล้วถามว่า ฉันยังรู้สึกถึงพลัง ที่ฉันปล่อยไว้ไหมถ้าใช่เดินต่อโดย ไม่ต้องเคลียร์ทุกคำถามครับ คนที่วางใจไม่ต้องมีคำตอบแต่เขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขากำลังปรารถนากำลังจะมา เทคนิคเงียบให้แน่นทำยังไงครับเดินไปในโลกใจแบบใจมีอยู่แล้วครับ พลังที่ ทรงพลังที่สุดไม่ได้มาจากคำ ไม่ได้มาจากการนิ่งแต่คือการอยู่กับตัวเองแล้วรู้ว่ามีอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องหาใครมา confirm ทำยังไงทำอย่างนี้ครับ ฉันไม่ต้องพูดเยอะนะเพราะสนามพลังสนามพลังงานฉันเต็มแล้ว เดินทำงานใช้ชีวิตด้วยจังหวะคนที่มั่นใจว่ามีแล้ว ไม่รีบไม่โชว์ไม่เฝ้าครับ ความเงียบแบบแน่นคือสนามที่โลกสัมผัสได้และนี่คือ พลังสุดท้ายที่คุณจะดูดซับได้อย่างแท้จริงดูดซับได้อย่างมั่นคงและดูดซับได้อย่าง ถาวรครับดังนั้นนี่คือเคล็ดลับว่าเมื่อคุณขอแล้วมันยังไม่เข้าวางใจยังไงเพื่อทำให้มันเข้ามาเร็วเข้ามาไวครับ ดังนั้นผมบอกเสมอนะว่าไม่ใช่เฉพาะ อี พี นี้ทุก อี พี ที่คุณจะต้องทำคือให้คุณดูย้อนดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งไล่จนถึง อี พี ล่าสุดดูย้อนในสิบแปดล้านรอบไม่ต้องเอาใจไปฝักใฝ่อย่างอื่นครับแค่คุณดูย้อนอย่างเดียวให้มันซึมซับออสโมซิสเข้าไปในหัวเข้าไปสมองเข้าไปในใจแล้วใจคุณจะกลายเป็นใจดูดซับครับและพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ